เพราะ InterStellar Group เป็นมากกว่าโบรกเกอร์ มากกว่าคำว่าไว้วางใจ ด้วยจำนวนลูกค้าทั่วโลกถึง 300,000 คน และจำนวน IB Partner ที่ร่วมงานกับเราทั่วโลกถึง 80,000 คน เชี่ยวชาญมากกว่าด้วยปริมาณการเทรดสินทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลกถึง 1,500,000 ล็อต ครอบคลุมมากกว่าด้วยสาขาทั่วโลกถึง 7 สาขา ได้แก่ ไซปรัส สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฮ่องกง สิงคโปร์ เวียดนาม และประเทศไทย ที่พร้อมให้บริการครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดทั่วไทย ตลอด 7 วันต่อสัปดาห์ เต็มไปด้วยความใส่ใจและความเข้าใจ อีกทั้งยังปลอดภัยมากกว่า ด้วยใบรับรองการบริการที่น่าเชื่อถือ อย่าง CySEC ASIC และ FSA เพียบพร้อมมากกว่า การันตีด้วยรางวัลคุณภาพถึง 3 รางวัล ได้แก่ รางวัล Skyline Guide 2024 จากทาง WikiFX รางวัล Best Trading Environment Broker จาก Brokers View และรางวัล Multi Asset Trading Platform จากงาน Traders Fair and Awards ประเทศฮ่องกง เข้าถึงคุณมากกว่าใคร ด้วยการจัดสัมมนาตลอดปี 2024 มากถึง 11 งาน มากกว่าการได้กำไร คือการคืนกำไรสู่สังคม InterStellar Group ช่วยเหลือสังคมตลอด 1 ปีที่ผ่านมา จุดประกายความฝัน เดินหน้าขับเคลื่อนอนาคต และสิ่งดีๆ ในสังคมไปด้วยกัน มากกว่า 100 ความทรงจำที่เราร่วมสร้างด้วยกัน เพราะเราจะนำพาคุณไปสู่ประสบการณ์สุดพิเศษในโลกแห่งการลงทุน สู่จักรวาลการเทรดที่ไร้ขอบเขต ด้วยบริการที่ดีที่สุด 14 ปี InterStellar Group